เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต สาม ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ สาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต สาม ผ่านทางช่องทางไลน์ คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ เอส พี บี สาม Fresh News Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม กันค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสามวันนี้พบกับกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเจี๊ยบจันทิราคงกระเรียนค่ะ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาวันนี้จะมาชวนทุกท่าน ได้รู้จักรางวัลที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัล นอกเหนือจากรางวัลที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เสนอเป็นประจำทุกปีค่ะ อาทิเช่น รางวัลครุสภา รางวัลครุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลพฤหัสบดี รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ แต่มีอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ที่เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับอาชีพของการเป็นครู นั่นคือรางวัลอะไรคะ ที่คุณครูอยากจะส่งกัน แต่ยังไม่ได้ส่ง เพราะคิดว่าเราทำไม่ได้ ทายกันสิคะว่าคือรางวัลอะไร ใช่ค่ะ รางวัลที่เรากำลังจะมาพูดถึงในวันนี้ ก็คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีค่ะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ เป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้แก่ครูที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์และสร้างประโยชน์อันอย่างยิ่งกับวงการการศึกษาในประเทศต่างๆ รวม สิบสี่ ประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สิบสี่ ประเทศ ประเทศละหนึ่งรางวัลนะคะ และในปีนี้ค่ะได้มีการแจ้งการเสนอรายชื่อ ผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หก ไปจำนวนสองฉบับค่ะ ฉบับที่หนึ่ง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พิจารณาคัดเลือกให้เหลือเพียงจำนวนหนึ่งท่าน ฉบับที่สองค่ะ จากศูนย์ประสานงานรางวัล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งกำหนดให้ส่งจำนวนหกชุดค่ะ พร้อมแผ่นบันทึกข้อมูลจำนวนหนึ่งแผ่น ส่งที่กลุ่มประสานงานรางวัล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีข้อแม้นะคะ ท่านสามารถเลือกส่งได้แค่ทางใดทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ ส่งที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือจะส่งที่งานประสานงานรางวัล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี เลือกได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นค่ะหากท่านที่ต้องการเสนอส่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ส่งได้ที่กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากท่านต้องการส่งที่ศูนย์ประสานงานรางวัล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ท่านส่งเอกสารจำนวน หก ชุด พร้อมแผ่นบันทึกข้อมูลนะคะ ส่งที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ภายในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราเชื่อว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ของเรา เก่งๆมากหลายท่านนะคะ อย่าลืมส่งผลงานกันนะคะ รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม โดยกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาขอลาไปก่อน อย่าลืมเสนอขอรางวัลกันนะคะ เราเชื่อว่าทุกท่านทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ